สวัสดีนะ เอฟ ซี ก็ ชงน้ำเกลือแร่ไปให้แม่เนาะ ไปลง เมื่อกี้ก็สอบถามแล้วนะแม่กินข้าวกินอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะใน เอฟ ซี อาการดีขึ้นตอนแรกว่าจะพาไปเข้าน้ำเกลือ พาไปคลินิกให้เขาเอาน้ำเกลือเข้าให้หน่อย นะก็เลยเพื่อนบอกว่าอาการดีขึ้นแล้วก็เลยเอา ไม่ได้ไปแล้ว เดี๋ยวชงน้ำเกลือแร่ให้กิน อาการเบื้องต้นก็ ยังไม่ได้หายดี ยังปวดเมื่อยตามร่างกายอยู่ น้ำเกลือแร่ไม่กินโอ้ลงมานอนข้างล่างแล้ว เดี๋ยว น้ำเกลือแร่ ไม่ไปบ่หาหมอนะ เออ น้ำเกลือแร่กินให้หมด จะได้มีเรี่ยวมีแรง อืมนอนอยู่นี่แหละ อืม น้ำเกลือแร่ หมาขึ้นมานอนหรือเปล่าในตรงนี้นี่
มาข้างนอกไม่ต้องชูลงชูชูเลยเด้นะ
นอนพักผ่อน อืม อาการก็น่าจะโอเคอยู่แหละ เอารถไปจอดในร่มก่อน เอฟ ซี จอดตากแดดตากฝนมาหลายวันแล้ว เขาจอดโรงจอดก่อน อาการเบื้องต้นก็ ดีขึ้นแล้วล่ะนะ เอฟ ซี แต่ว่ายังไม่ยังไม่เหมือนเดิม นะ ยัง รู้สึกปวดเมื่อยปวดอะไรอยู่ อ่ะโอเคครับ เอฟ ซี ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัยโพธินะครับผม สวัสดีครับ